เหมือนเมื่อวานตายน้อยเกินกว่านี้อีกนะ <laughs> วันนี้ตายกันทุกคนเลยทั้งสองรอบ ตายกันแทบทุกคนเลย ผมว่าเพื่อความเร็วในการที่เราวิ่งเข้าไปอ่ะพยายามดูกันเองอ่ะคือคอแค่คอช่วยเฉยๆ
Twisters.
อย่ารอให้เขาคอแล้วเราค่อยไอเนี่ย แล้วเราค่อยเดินเพราะอันนั้นอ่ะจะช้ามากแล้วคือแบบ จุดที่หนึ่งมันจะระเบิดดอกสองแล้วอะ แล้วมันจะมองยากแหละว่าตรงไหน คือเราไม่เห็น เอ แอล อีอันหนึ่งแล้วอะ
Twisters.
ถ้างั้นก็เดี๋ยวช่วยกันคอนะฮะ
ลองดูเองนะ
เดี๋ยวผมจะได้หมุนในนี่เลยเพราะว่า
ใช่ใช่เออเราเราหมุนแล้วเดี๋ยวช่วยกันคอยอะคือพยายามหมุนดูกันเองด้วยครับ
โอเคโอเค
เพราะเห็นเองจะได้รีบวิ่งไปก่อนเลย
Hash, Alutha.
ผมได้ผมได้
ต้องใช้โปรแกรมซูมออกมากกว่านี้แล้วมั้ง มันมองไม่เห็นข้างหลัง
Hash,
ผมได้ผมได้
Alutha.
ต้องปรับปลาหมูเป็นไซส์ S แล้วมั้งตอนวันนี้ <laughs> ตัวใหญ่ขวาง map มากเลยอะ
เคยเห็นจอที่มันยาวกว่า ultra wide อ่ะแล้วแบบมีคน
Hash,
ผมได้
เปิดอยู่คอมเว้ยแล้วแบบไอ้เหี้ยเหมือนเกือบเห็นทั้งสนามเป็นวงกลมเลยอะอยู่ในหน้าจอเดียว
Shelby, Alutha.
<laughs> อ้าวเหี้ยยิงกูเฉยเลยไม่อยากให้ได้เลย
<laughs> ตวินเนียบอกอะไรมึง
เป็นทวิตเตอร์นะ
Hash, Onyx, Shelby. Twisters.
ทวิตเตอร์
Hatch on you, now, Shelby. Tank Buster.
In then out.
เอาออก
แล้วออก
Fire in.
ออกออก
รุ่นหนึ่งไกล
Cleanse one, Aluka. Tank Buster. Cleanse two, Epicenter. Fire out.
ไฟออกนะครับ
ขอด้วยขอด้วยขอด้วยไฟออกขอด้วย
Thunder on you. Stack then in.
แชร์ระวังเข้า
แชร์เราเข้า ลองดูครับ
one. Cleanse one, now. Cleanse two, Papo Tab, fire in.
ไฟเข้าหมด
Cleanse three, Shelby Tank Buster.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเชลบี้โทษทีว่ะ อะไร เชลเชลเชลบี้เลย
มีโจรแยกนะครับแยกนะครับ
เออถือผมก่อนถือผม
โอเค
Spread then out.
แล้วออกครับ
Fire in.
ออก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 ดูบัฟไฟ
สายฟ้าผมสายฟ้านะผมสายฟ้านะ
หายไปเลย
ไฟฟ้าทุกรอบเลย เว้ย
Cleanse one, Onyx.
รูมสองโอเคใกล้
Cleanse two, Paul. Cleanse three, Sound. Tank Buster on Paul. Marks, N E,
นอตอีทเซาเวส
S, W. Dive one, Papo Tap.
เราแช่
Dive from tank then Shelby.
เดี๋ยวนะ
Dive three, Sound. Tank Buster.
เรื่อยๆทีเรื่อย
ระวังเลือดระวังเลือด
Stack then in.
แชร์เราเข้าครับ
ๆก็
ฉันเริ่ม
Twisters. Mega Flare stack. No shaker, stack south.
โอ้สุดยอด
เอวนะครับ อะไรเอวนะ
Mega Flare stack.
ผมเปล่ากลาง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
Giga Flare.
เจอรูนครับเจอรูนนะ
Spread then aim.
แย่ครับ
แยกแยก แยกแล้วเข้านาเอลนะครับ เข้านาเอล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  หลุมครับหลุมหลุมหลุม แยกครับ
Giga Flare.
ครับกลางนะ
Twisters.
เชิญ
Giga Flare.
Hash, Onyx, Alukva, Paul. Hash, Onyx, Alukva, Paul. Stack on safe spot.
ผมเอิร์ธผมเอิร์ธคุณเซนล่างกันแหละผมควร
Earthshaker on you. Giga Flare.
กลางเข้ากลางไหม
ต้องว่าขึ้นต้นเข็ม
ครับ
เบี้ยวเบี้ยว
ตามเข็มเบี้ยวตามเข็มเบี้ยวเบี้ยวที่
ตามเบี้ยว
ไปทางไหนนะ
A
One,
เอ
A N A
Paul.
เอไปเอไปเอ
N
Nail. Three, Alukva.
ตามเข็มมาตามเข็มนะ
Four, Sound.
เออ
Five, Onyx. Six, now.
เกมสปินสปินครับ
Seven, eight,
โอกาส
คุณหมอรอดทวิน
Epicenter, Twaha. Mega Flare Stack.
เตรียมทวิตนะครับเตรียมทวิตนะเตรียมทวิตเตรียมเตรียมเตรียมไปทำไมล่อสองรอบเลยวะปกติ
Twisters.
<laughs> แทบไม่เจอเลยอย่าลืม focus target ทวินทาเนียครับ
Tank Buster. Hatch on Hash, now, Alukva, Shelby.
เตรียมทวิต
Twisters.
แรนดอม
In then out then spread.
เข้าออกแยก
ไป
เข้าออกแยกเข้าออกแยก
เอาเมลีออกเมลีออกเมลีออกแยกนะครับแล้วเตรียมทวิตเตรียมทวิตเตรียมทวิตเตรียมไป
ระวังข้างหน้าระวังข้างหน้า
เมกาแฟร์ ฮันเตอร์
Tank Buster on Epicenter. Tank Buster.
ระวังคอมเมนต์นะครับ โอเค รอบหน้าเมลีเตรียมออก
Hatch on Hatch,
เตรียมทวีตครับ
Shelby, now, Onyx.
เมลีเตรียมออกหลังจากนี้
Twisters.
ต่อไปเมลีออกนะ
Out then spread then stack.
ออกแยกแชร์
ออกแยกแทน แยกนะครับแยกนะ
ใช่ใช่ใช่
เอเค สี่
Twisters.
ทวิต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 
ทวีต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 ระวังระวังเหยียบของเพื่อนใจเย็นใจเย็น
ตีนาเอลครับตีนาเอล
ลิมิตได้นะ
Tank Buster on call.
เอาบีแล้วเอาบีแล้ว
โอเค
นี่
นี่ดูใครดูมันนะ
ตัวใครตัวมันครับเดี๋ยวคอให้ถ้าเจอ
เออ
ใครใครใครเจอก็ช่วยกันคอครับแต่ว่าให้ให้ทุกคนหาเอาเองจะได้ เร็วกว่า เห็นปุ๊บรีบวิ่งไปเลย
ถ้าเจอแล้วเป็นอันเอียงเราอยู่ทิศอยู่ใกล้อันไหนคอคอที่นั่นเลยนะครับถ้าคอแบบเอียงไม่ทันนะ
มาใจเย็น
ทำไมกูตายนอกสี่อย่างเดียว อ๋อมีพี่นโอเคโอเค
อืม
มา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 
อย่าลืมบัฟนะครับบัฟกยา เปลี่ยนโหมดแทงนะ
Mornifa one, Onyx. Okmorn one.
อะมอนออกจากแทง
กาแฟ
Exaflare one.
มาจากดีด็อกดี
ซีซี
ซี
ด็อกดีด็อก
ดีด็อก
ด็อกซีด็
ซี
ดีด็อก
อกซี
ซีดี
ดีด็อก
ด็อกง่ายง่าย
ซีดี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 
เอซีด็อก
แล้วเดี๋ยวบัตเตอร์ครับ โอเค อย่าตามออกมานะอย่าตามออก มานะ
Okmorn two.
เดี๋ยวเรามอนอัลฟานะครับ ใต้ใต้ตัวใต้ตัว
แชร์
Mornifa two, Shelby.
กาแฟต่อครับ
หาหา
Exaflare two.
เอ่อ E C
เอ
เอ A D A D A D
ง่ายง่ายอยู่ง่ายอยู่
โอ้โหตัวแท็กมึงอย่าชี้ดิวะ
มอนฟ้าสามมอนฟ้าสามมอนฟ้าสาม
Mornifa three, Onyx.
รวมๆกันไว้ครับ ต่อไปอาร์มอนครับ
ออกจากแทงออกจากแทง
อย่าตามแทงอย่าตามแทง
Akmorn three.
ต่อไปเอ็กซ์แฟครับ
เข้ากลางมาครับอ่ามองดูมองมอง
เตรียมหา
Exaflare three.
หาหาหา A B A B
บี เอ บี
ง่ายง่ายง่ายปานี้อยู่
เดี๋ยวแชร์เลย
ต่อไปแชร์ครับ
มอนฟ้าครับ
ลืมบัฟนะครับอย่าลืมบัฟนะ
ดีไวเวล
อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปตรงใต้แทงใต้ตัว โอเคอาร์มอนครับอาร์มอนอาร์มอนอย่าเดินตามแทงอย่าเดินตามแทงอย่าเดินตามแทง
แชร์แชร์แชร์
บัตเตอร์แทงบัตเตอร์แทงบัตเตอร์แทง
ต่อไปกาแฟครับใครมีรอบนี้ใครมีสปริงกดเลย
โอเค
Exaflare four.
หาหา
อ่า
จากเอ
เอเอ
เอเอเอง่ายง่ายง่ายปานี้อยู่
วันอัฟฟ้าห้านะต่อไป
แย่ทอง
อย่าลืมบัฟอย่าลืมบัฟคนที่เหลือบัฟอันนี้แชร์
โอเค เรียบร้อยแล้ว
ลิมิตให้
Mornifa five.
จบเว้ยเว้ย
ไอ้ซัด
ไอ้บอสเวนไอ้บอสเวน
ไอ้กาแฟยากเหลือเกิน
ไอ้แย่ทองเอ้ย
ทุกดอกเลย
จบแล้วเว้ย
มองเองเร็วกว่าเยอะเลยครับ
มองเองมองเองเร็วกว่าเยอะเลย
โอ้ยคุณเพชรมาแล้ว
ครับ
สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม
รอบนี้ผม
เออสิบ เอ็ม มา
ตายเพราะว่ารอบเนี้ยผมไม่ได้
ขับไม่น่ามีใครตายเลยมั้ง
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อรอบที่วิดีโอฆ่าผมนี่ไม่ใช่รอบนี้ใช่ไหม
เอาวิดีโออะไรเรา
โอ้ย Triple Legend เว้ย กี่คนวะห้าคนไหมวะ Triple Legend ใหม่
เฮ้ยมันมีมังกรบินด้วยนะ
มันเป็นฟินิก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 ไม่ใช่มังกร
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไป
แล้ว
เอานี่